ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่เกม 606 โรงเรียนเสียงสะท้อนนะคะ ไหน วันนี้เรามาอยู่กันในวันที่ 31 แล้วสิ้นเดือนแล้ว ปาโลเลีย นี่เราปิดเทอมหรือยังเนี่ย <laughs> จาก part ที่แล้วนะคะ ทีมฝั่งเราเนี่ย ฝั่ง Next Gen นะเชื่อไปแล้วว่าธันวาเป็นคนฆ่าเจนนี่เนาะ เอ้ย เป็นคนฆ่าเอมี่ จากคลิปที่เห็นธันวาทะเลาะกับเอมี่ใช่ไหม แล้วได้ยินเสียงโยนออกมา พรรค Next Gen เนี่ยเชื่อกันไปแล้วว่านั่นคือเสียงโยนเอมี่ออกมาจนตาย แต่เราคิดว่ามันไม่เห็นภาพนะคะว่าใครเป็นคนฆ่าหรือธันวาทำจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าอาจจะยังไม่ใช่ อาจจะธันวาอาจจะไม่ได้เป็นคนฆ่าก็ได้ แต่พอเราพยายามไปคุยกับทั้งพวกธันวาแล้วก็ตัวธันวาเองเนี่ย เราก็ไม่ได้คำตอบสักทีนะคะ แต่เรายังไม่พร้อมจับธันวา เพราะฉะนั้นลองไปคุยกับคนอื่นก่อนแล้วกันเนาะ นิวตอนนี้เธอว่างไหมอ่ะ ขอคุยด้วยหน่อย มีอะไรเหรอธเนศ เธอยังใจเย็นอยู่ได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อรู้ตัวคนที่เป็นต้นเหตุให้เพื่อนเธอตายแล้วอ่ะ ฉันอ่ะใจร้อนกระวนกระวายจนทนไม่ไหวแล้ว นี่ถ้าไม่ใช่เพราะเจนนี่ห้ามไว้นะ ป่านนี้ธันวาได้ไปนอนในคุกแล้ว และอาจจะไม่ใช่แค่นอนคุกด้วย นิว ไปจับธันวาเลยสิ นี่เธอจะรออะไรอยู่อีกอ่ะ ฉันขอหาข้อมูลอีกหน่อย เรื่องนี้มันสำคัญกับฉันมากนะธเนศ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มแม้แต่นิดเดียวที่จะทำให้รู้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเอมี่เพิ่มขึ้นอ่ะ ฉันเองก็ไม่อยากจะพลาดมันหรอก เธอใจเย็นมากนะ ฉันนี่นับถือเลยอะ ที่เรามาได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะเธอช่วย และเจนนี่ก็ยอมรับในตัวเธอ งั้นเรื่องจับธันวาจะให้เป็นหน้าที่ของเธอก็แล้วกัน หน้าที่ของฉันมาตลอดเลยไอ้ธเนศ ขอบใจมากนะธเนศ ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญก็ยิ่งต้องรอบคอบนะ ถ้าความใจร้อนมันทำให้เราประมาท ทุกอย่างแม่งพังนะเว้ย นิว ฉันไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมเธอถึงยังไม่จับธันวาอีก นี่รออะไรอยู่อ่ะ เธอย้ายมาโรงเรียนนี้เพื่อหาความจริงและเรียกร้องความเป็นธรรมให้เอมี่ไม่ใช่หรอ ฉันขอเวลาอีกนิด ถ้าไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้ว ฉันจะไปไล่ธันวาออกแน่ นี่ยังต้องรออะไรอีกหรอ คลิปตั้ง2คลิปที่บอกว่าธันวาเป็นคนทำร้ายเอมี่ แค่นี้มันยังไม่ชัดพออีกหรอ ถ้าปล่อยให้ช้าไปมากกว่านี้แล้วพวกธันวามันรู้ตัวว่าเรามีหลักฐานสำคัญพวกมันอาจจะหนีไปก่อน ที่เราจะจัดการก็ได้นะ หนีไปก่อนเหรอ ใช่ ถ้าเป็นเธอเธอจะอยู่เหรอ ทำผิดแล้วรู้ว่ามีคนมีหลักฐานเอาผิดเธอได้อยู่อะ ก็จริง จะทำอะไรก็รีบทำ ถ้าธันวาไหวตัวหนีไปก่อน ที่พวกเธอทำมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่า ฉันเตือนเพราะเห็นแก่เอมี่เหมือนกันนะ ขอบใจนะ ฉันจะรีบหาข้อมูลเพิ่มเติม และระวังไม่ให้ธันวาหนีไปก่อนที่จะได้ไปจับพวกนั้นอะ ดี ใช่เว้ย เราต้องหาความยุติธรรมให้เพื่อนเราอะ แต่เราก็ต้องไม่โยนความอยุติธรรมไปให้คนอื่นหรือเปล่าอะ ธันวา คุยหน่อย มันหาจากคนอื่นไม่ได้แล้วนอกจากเจ้าตัว หยุดก่อนธันวาฉันจำเป็นต้องคุยกับนายจริงๆนะ อะไรกันนักกันหนา แค่นี้เธอยังทำลายชีวิตฉันไม่พอหรือไง จะไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่ง เดี๋ยวก่อนธันวาฉันมีเรื่องต้องคุย ฝันไปเถอะ ที่ฉันมาหานายฉันต้องการรู้ความจริงแค่นั้นเอง ฉันพูดจริงๆเชื่อเหอะ เชื่อคนที่กล่าวหาฉันว่ารับเด็กเส้นเหรอ แต่หลักฐานที่ฉันมีมันบอกว่า ฉันไม่ได้ทำเข้าใจไหมฉันไม่เคยรับเงินจากใครทั้งนั้น หลักฐานที่เธอมีมันก็แค่หลักฐานด้านเดียวที่เธออยากได้ยินต่างหาก งั้นความจริงมันเป็นยังไงนายก็เล่าให้ฉันฟังสิ ถึงจะพูดความจริงไปเธอก็ไม่เชื่ออยู่ดี ไปซะเถอะ ฉันแค่ต้องการรู้ความจริงที่เกิดขึ้นกับเอมี่เท่านั้นเองเชื่อฉันเถอะ เอมี่งั้นเหรอคนอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มาพูดถึงเอมี่ ไปเข้าข้างกับพวกที่ทำร้ายเอมี่แล้วยังมาอ้างชื่อนั้นอีกน่าไม่อาย ทำร้ายเอมี่ ฝั่งนายต่างหากที่ทำร้ายเอมี่อ่ะ ฉันไม่รู้ว่าเธอไปฟังอะไรมาบ้างนะ ถ้าเธออยากเชื่อแบบนั้นก็ตามใจแต่ฉันเองก็มีหลักฐานว่าเป็นฝีมือฝั่งเธอ แล้วนายมีหลักฐานอะไรที่ทำให้คิดว่าเจนนี่ทำร้ายเอมินาคิดว่าฉันจะเชื่อใจจนยอมบอกคนที่ใส่ความฉันงั้นเหรอ บอกฉันมาเหอะฉันเป็นเพื่อนของเอมี่อ่ะ <laughs> ทำท่าแบบว่าโอ้ยแว่นจะแตก เพื่อนของเอมี่ คิดว่าพูดลอยๆแค่นี้แล้วฉันจะยอมเชื่ออย่างนั้นเหรอ อยากให้ฉันเชื่อก็พิสูจน์ตัวเองมาว่าเธอไม่ได้ไปฟังความข้างเดียว เธอลองไปหาความจริงดูสิว่าเรื่องเด็กเส้นที่เธอเข้าใจว่าเป็นฝีมือคนเลวๆอย่างฉันน่ะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ แต่ในมุมของฉันฉันไม่ได้ทำอย่างที่เธอพูด คือว่า ถ้าเธอไม่เชื่อฉันฉันก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องเชื่อเธอเหมือนกัน งั้นถ้าฉันพิสูจน์ความจริงในเรื่องที่นายรับเงินได้นายจะยอมรับฟังฉันไหม ได้ถ้าเธอทำได้นะ แต่ถ้านายทำผิดจริงฉันก็ไม่คิดจะแก้ผิดเป็นถูกให้หรอกนะ รอให้เธอหาความจริงให้ได้ก่อนเถอะแล้วค่อยพูดแบบนั้นออกมา เรารู้ว่าตัวเองไม่ผิดทำไมไม่หาหลักฐานมาแก้ ถ้าไม่ผิดมันก็ต้องมีหลักฐานที่จะแก้ตัวหรือเปล่าธันวา ตอนนี้ไม่ใช่นายเป็นต่ออยู่นะเว้ย อีกนิดนึงจะโดนแจ้งตำรวจจับแล้วเนี่ย โอ้แต่ละคน มันคงจะตอบแล้วหรอก เอานี้เลยกัน <laughs> จะโดนกระทืบไหมเนี่ย นี่เธอกล้าเดินมาแถวนี้เลยเหรอ หลังจากที่เรื่องที่เธอกำกับพวกเราไว้ นี่มันเรียกว่าหยามแล้วนะ วิทย์ฉันรู้ว่าฉันทำไม่ดีกับนายเอาไว้ แต่ฟังหน่อยเถอะนะ ฟังงั้นเหรอ พวกเข็มกัดแดงอย่างเธอฟังเป็นด้วยเหรอ นึกว่าทำเป็นแต่ใส่ร้ายคนอื่น แกก็ทำ ใช่ เรื่องที่เธอใส่ความธันวาแต่ละอย่าง มโนขึ้นมาแล้วก็ไปพูดผิดๆ เธอรู้ไหมว่าธันวาต้องโดนอะไรบ้าง ถ้าไม่ผิดก็เอาหลักฐานมาแก้ก็ได้ไง สิ่งที่ฉันทำลงไปกับธันวา ฉันรู้ว่ามันไม่ดี แต่ว่าเรื่องนี้ฉันก็ต้องการความช่วยเหลือจากเธอจริงๆนะ ฉันแค่อยากรู้เรื่องที่ธันวารับเด็กเส้นเข้ามาเป็นความจริงมันเป็นยังไงอะ นี่ยังจะพูดว่าธันวารับเด็กเส้นอีกงั้นเหรอ เธอยังเชื่อจริงๆเหรอว่าธันวาจะรับเงินแบบนั้นมา หลังจากวันนั้นที่เธอใส่ความธันวา ธันวาเล่าความจริงให้พวกเราฟังหมดแล้ว แต่มันไม่ได้เล่าให้ฉันฟังไง ฉันจะรู้ปะล่ะ เฮ้ย ขึ้นเลย โมโห โมโหแล้วนะ แต่ถึงประกาศไปก็ไม่มีใครเชื่อ ตอนนี้เสียงของพวกเข็มกลัดแดงอย่างเธอ มันมากกว่าอยู่แล้วนี่ ความจริงที่ว่ามันคืออะไรล่ะ ธันวานำเด็กนักเรียนคนนั้นเข้ามาเรียนอย่างถูกต้องตามกฎของโรงเรียนทุกอย่าง ถ้าเธออยากรู้ความจริงทั้งหมด ฉันว่าเธอควรไปเริ่มที่ภัทรพลนะ คนที่เธอใส่ความทั้งๆที่รู้ข้อมูลมาผิดๆ โดยที่เขาไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอะไรเลย สิ่งที่เธอเข้าใจเกี่ยวกับภัทรพลและธันวา มันเป็นคนละเรื่องกับที่เรารู้เลยอะ ก็ฉันถามมาแล้วมันตอบฉันไม่เล่า ถามใครก็ไม่มีใครบอกก็จะรู้ไหมล่ะ อีนึงก็ไม่บอก อีนึงก็บอกเก็บเป็นความลับ ใครสิหู้ คนนี้เลยละกัน นี่เธอตรงนั้นอะ หมายถึงฉันเหรอ ใช่ หมายถึงเธอนั่นแหละ ฉันจะคิ้วสนับสนุนธันวาอยู่ ตอนวันดีเบตกล้าดียังไงถึงใส่ความธันวาอย่างนั้น เด็กใหม่อย่างเธอไม่รู้จักธันวาดี แล้วทำไมถึงกล้าพูด หรือว่ารู้อยู่แล้วว่าความจริงเป็นยังไง แต่ว่ายังใส่ความธันวา พวกเจนนี่อย่างเธอถนัดแต่เรื่องใส่ร้ายสร้างความแตกแยกให้คนอื่น เจนนี่เลวขนาดนี้แล้วยังไปเชื่ออยู่ได้ยังไงอะ ก็ข้อมูลที่ฉันมีมันบอกแบบนั้นน่ะ เธอมีข้อมูลบอกไหมล่ะว่าเรื่องที่ฉันพูดเกี่ยวกับธันวามันผิด โดยเฉพาะเรื่องที่ธันวารับเด็กเส้นเข้ามา ฉันไม่มีอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ฉันก็พูดด้วยข้อมูลทั้งหมดที่ฉันมี ถ้าเธอมีอะไรมาหักล้างเรื่องที่ฉันพูดเกี่ยวกับธันวา ฉันก็พร้อมที่จะยอมรับผิด และถ้าเธอไม่มีอะไรแล้วฉันขอไปก่อนนะ โอ้ย รู้สึกคิ้วจะเบาสุดแล้วเนี่ย แล้วคิ้วจริง หน้าหลังตับมูตามิไปหมดเลย คือ ก็อย่างที่อาบอกตอนแรกอะเนาะ ไม่คิดว่าธันวามันรับเด็กเส้นตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ทีเนี้ย เรามีหลักฐานว่า มันรับใช่ปะ ถ้ามันไม่ได้ทำจริงอะมันก็ควรมีหลักฐานออกมาแก้ต่างว่ามันไม่ได้ทำอะ ไม่ใช่แค่คำพูดหรือลมปากจากฝั่งธันวา แล้วไอ้พวกนั้นก็บอกว่าเพิ่งได้ยินความจริงมาจากธันวาเหมือนกัน คือมันได้ยินไง มันเลยรู้ว่าธันวาไม่ผิด จากสิ่งที่มันได้ยินจากข้อมูลที่มันมี แต่จากข้อมูลที่เรามีอ่ะเราไม่รู้ฝั่งธันวาเว้ย ซึ่งพอเราอยากรู้แล้วเราไปถามอ่ะ มันก็ไม่มีใครบอกไง <sighs> ดราม่าแล้วอ่ะ เอาเป็นว่า ไว้มา หัวร้อนกันใหม่ part หน้านะคะ เล่นเกมยังไงให้หัวร้อน <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด ถ้ายังไม่กดนะ กดให้หน่อยนะคะ แต่ถ้ากดไปแล้วก็ปล่อยมันไว้ตรงนั้นนะคะ <laughs> ไม่ต้องกดซ้ำเนาะ แล้วเจอกันนะ
In this dream forever. Just in this dream forever.